ธรรมสวัสดีสามเณรที่เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับในคลิปวิดีโอส่วนนี้จะเป็นการแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ทำโคมไฟเณรไผ่นะครับเริ่มจากอุปกรณ์ในการตัดก่อนมีทั้งหมด3ชิ้นด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยมีดอิโต้เลื่อยคันธนูและเลื่อยลันดานะครับเราปกติเราจะใช้มีดนะครับในการไปตัดต้นไม้หรือว่าไม้ไผ่ต่างๆนะครับตัดมาแล้วเพื่อจะได้ขนาดที่เหมาะสมและพอดีเราจะใช้เลื่อยลันดาหรือเลื่อยคันธนูในการตัดแต่งนะครับแล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลเลยนะครับหลังจากได้ไม้ขนาดที่เหมาะสมแล้วเราจะนำไปขัดผิวไม้โดยใช้กระดาษทรายนะครับเพื่อให้มีความเรียบเนียนเหมาะสำหรับการใช้ทำเป็นอุปกรณ์ตกแต่งภายในบ้านนะครับพร้อมกับทำตอกเล็กๆน้อยๆไปด้วยนะครับหลังจากที่มีไม้ขนาดที่เหมาะสมแล้วก็มีตอกแล้วเราจะมีการวัดขนาดเพิ่มเข้าไปอีกนะครับเพราะว่าโคมไฟของแต่ละรูปของแต่ละกลุ่มสามเณรก็จะมีความแตกต่างแล้วแต่การออกแบบนะครับมีการวัดขนาดโดยใช้ตลับเมตรขนาดเล็กนะครับพร้อมกับด้วยสิ่งที่ตัดก็คือคัตเตอร์นะครับเล็กๆน้อยๆก็ตัดได้เลยหลังจากนั้นเราจะนำไปขึ้นโครงโคมไฟเณรไผ่นะครับโดยใช้อุปกรณ์ในการ เชื่อมเข้าด้วยกันนะครับอย่างแรกก็คือแม็กไฟฟ้าที่มาพร้อมกับลูกแม็กนะครับเมื่อได้โครงที่เป็นหลักๆแล้วนะครับเพื่อเพิ่มความแน่นหนาและก็เพิ่มตอกเพิ่มงานจักสานเข้าไปนะครับเราจะใช้กาวในการติดเริ่มจากกาวร้อน นะครับพร้อมกับปืนยิงกาวพร้อมกับกาวแท่งนะครับทั้ง3อย่างสามารถใช้เป็นอุปกรณ์ในการติดได้เลยเมื่อขึ้นโครงโคมไฟเณรไผ่ที่มีความเหมาะสมตรงกับความต้องการหรือตรงกับที่สามเณรสร้างสรรค์ไว้แล้วนะครับจะเป็นการทาสีไม้นะทาสีย้อมไม้ซึ่งมีสี2อย่างนะครับนำมาผสมกันก็คือเป็นทินเนอร์แล้วก็สีย้อมไม้เบเยอร์นะครับทาด้วยแปรงทาสีก็จะทำให้โคมไฟของเรามีความมันเงาสวยงามเหมือนกับเป็นไม้ที่อยู่ได้ทนทานนะครับเหมาะกับการเป็นอุปกรณ์ตกแต่งภายในบ้าน สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสิ่งสุดท้ายนะครับก็คืออุปกรณ์ที่ให้แสงสว่างคือมีหลอดไฟ สายไฟแล้วก็ปลั๊กไฟตัวผู้นะครับที่มาเพิ่มความพิเศษให้กับโคมไฟเณรไผ่ของเราก็คือเป็นขั้วไฟที่มีระบบเซ็นเซอร์การเคลื่อนไหวสามารถเปิดได้อัตโนมัติเลยเมื่อเราเดินผ่านนะครับอุปกรณ์เหล่านี้เป็นอุปกรณ์ที่วัสดุอุปกรณ์ที่มีความสำคัญนะครับที่จะให้สามเณรได้ทำโคมไฟเณรไผ่นะครับโดยเฉพาะอุปกรณ์บางชิ้นมีค่อนข้างน้อยนะครับสามเณรอาจจะมาลงชื่อยืมไว้ก่อนได้เช่นอุปกรณ์ในการตัดนะครับก็คือเป็นพวกมีดอิโต้เลื่อยคันธนูหรือว่าเลื่อยลันดานะครับที่เหลือก็มีประจำให้กับทุกคนทุกท่านทุกกลุ่มอยู่แล้วก็สามารถมาติดต่อรับได้ที่พระอาจารย์ได้เลยนะครับก็ทั้งหมดนี้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทำโคมไฟเณรไผ่